สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมรายการแรงงานสัมพันธ์ NEWS สำนักแรงงานสัมพันธ์ จัดประชุมคณะอนุกรรมการพิจารณากฎหมายแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ ครั้งที่ 6 ประจำปี 2565 เพื่อพิจารณาคำร้องของสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจไปรับชมกันค่ะ
วันพฤหัสบดีที่ 7 กรกฎาคม พ.ศ. 2565 เวลา 13:30 น.นางสาวกาญจนา พูลแก้ว รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการพิจารณากฎหมายแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ ครั้งที่ 6 ประจำปี 2565 ณ ห้องประชุมบรอดแคสต์ ชั้น 15 กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน โดยมีคณะอนุกรรมการฝ่ายนายจ้าง ฝ่ายลูกจ้าง และภาครัฐ เข้าร่วมประชุมผ่านระบบออนไลน์ เพื่อพิจารณาคำร้องกรณีที่ 1 กรรมการสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจการประปาส่วนภูมิภาค กล่าวหาผู้ช่วยผู้จัดการการประปาส่วนภูมิภาคสาขา กระทำการฝ่าฝืนมาตรา 35 อนุ 3 อนุ 4 และมาตรา 36 อนุ 2 แห่งพระราชบัญญัติแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ พ.ศ. 2543 และกรณีที่ 2 สหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจธนานุเคราะห์ กล่าวหาสำนักงานธนานุเคราะห์ กระทำการฝ่าฝืนมาตรา 35 อนุ 3 แห่งพระราชบัญญัติดังกล่าว โดยที่ประชุมพิจารณาแล้ว เห็นควรเสนอความเห็นต่อคณะกรรมการแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ต่อไป
ท่านผู้ชมสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารด้านแรงงานสัมพันธ์ได้ที่ช่อง YouTube แรงงานสัมพันธ์ NEWS ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อติดตามนะคะ สำนักแรงงานสัมพันธ์เป็นองค์กรหลักในการสร้างแรงงานสมานฉันท์ยึดมั่นหลักสุจริตใจ สวัสดีค่ะ